ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ความรู้รอบตัวกับช่องคำไทยไทยนะคะนำเสนอ ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพการแข่งขันโอลิมปิก ทุกๆคนรู้หรือไม่คะว่าฝรั่งเศสเคยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันโอลิมปิกมาแล้ว สาม ครั้งด้วยกันค่ะ ครั้งแรกนะคะ ในปารีส ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ถูกจัดขึ้นที่กรุงปารีส ในฐานะส่วนหนึ่งของการจัดนิทรรศการโลกค่ะ ในโอลิมปิกปีนั้นนะคะ ได้มีการโปรโมทน้อยมากค่ะ จนถึงขนาดที่นักกีฬาหลายคนนะคะว่า ไม่รู้ตัวเลยนะคะว่าพวกเขาจะได้เข้าร่วมการแข่งขัน มีผู้หญิงเข้าร่วมแข่งขันในโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ คนแรกที่เข้าการแข่งขันนะคะ ก็มาจากฝรั่งเศส ต่อมาค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีส ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เป็นปีที่ได้รับการยกย่องค่ะ เป็นอย่างมากเลยว่า เป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ค่ะ มีการพัฒนาแล้วก็มีนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันมากขึ้น รวมถึงนะคะ มีกระแสในการทำข่าวจากสื่อต่างๆ และสื่อต่างประเทศ เป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ และก็ยังเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มีรายการการแข่งขัน ถ่ายทอดผ่านทางวิทยุด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวเด่นในวงการกีฬาอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ได้ทำผลงานโดดเด่น ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของพวกเขานะคะ ได้รับการจดจำไปอย่างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ และครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่นักกีฬาทุกคนพักในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิก หมู่บ้านนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นใกล้กับสนามกีฬาโอลิมปิกค่ะ ประกอบด้วยบ้านไม้แบบเคลื่อนที่ได้ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ตัวอย่างเช่น ไปรษณีย์ สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราค่ะ ร้านทำผมแล้วก็ยังมีร้านอาหารด้วยค่ะ สนามกีฬาโอลิมปิกเดิมนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ยังคงมีการใช้งานอยู่ แล้วก็ได้รับการปรับปรุงหลายครั้งเลยทีเดียวนะคะ ในกีฬาโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จะถูกใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันฮอกกี้อีกด้วยนะคะ และในครั้งนี้ค่ะ ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ ที่เคยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อย และจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภายใต้คอนเซ็ปต์หลัก ที่งานนะคะ อยากจะเน้นย้ำ แล้วก็สื่อสารกับผู้คนก็คือ ความเท่าเทียมและอิสระค่ะ นี่จึงเป็นโอลิมปิกนะคะ และพาราลิมปิก ใช้ดีไซน์เช่น โลโก้ โปสเตอร์ มาสคอตร่วมกันค่ะ พิธีการเปิดแข่งขันนะคะ จะมีขึ้นอย่างน่าตื่นตา เนื่องจากไม่ได้จัดภายในสนามกีฬาเหมือนที่เคยผ่านมาค่ะ แต่ว่าจะจัดบนเรือกลางแม่น้ำแซนค่ะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะในโอลิมปิกฤดูร้อน นอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นครั้งแรกในการแข่งขันโอลิมปิก ที่นำการเต้นเบรกแดนซ์นะคะ มาเป็นกีฬาชนิดใหม่ในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ เรามาตั้งตาดูกันนะคะว่า ครั้งนี้การแข่งขันโอลิมปิก ประเทศใดจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้รอบตัวในช่องคำไทยไทย ฝากทุกๆคนนะคะ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ